สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป หัวข้อในวันนี้ก็คือไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ เรเดียนขอใบที่1ค่ะ ขอใบที่2ค่ะ เรเดียน ขอใบที่3นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Hierophant นะคะ King of Cups แล้วก็ King of Pentacles ยังไง and clarify เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ ยังไงขอ clarify King of Pentacles นิดนึงนะคะ โอเค ขอ clarify the Emperor ด้วยนะคะ ดูจากหน้าไพ่นะคะ เหมือนมีบางสิ่ง เหมือนว่ามี คนที่เกิดในวันพฤหัสนี้มีสิ่งต่างๆมากมายที่อยากจะทำนะคะ เพราะมันได้ไพ่ Seven of Cups นะคะไพ่มาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถค่ะ เพราะได้ไพ่ Magician ไพ่มาบอกว่าค่อยๆคิด ค่อยๆลงมือทำนะคะ ในการที่เราค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆลงมือทำเนี่ย สิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำมันมีโปรเจกต์หลายอย่าง หรือว่ามันมีสิ่งต่างๆหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการกับมันนะคะไพ่บอกว่าคุณจะสามารถดีลมันได้ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เพียงแต่ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆลงมือทำหลังจากที่ลงมือทำไปแล้วเนี่ย มันจะพบกับทางออกในทุกๆครั้งที่คุณได้ลงมือทำนะคะไพ่มาบอกว่าให้มั่นใจในตัวเองว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงมือทำในทุกๆสิ่งที่เป็นแอนบอกว่ามันมีหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการถูกไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเมื่อคุณได้ลงมือทำแล้วเนี่ยมันจะนำมาซึ่งการเงินที่มั่นคง เพราะมันได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่มาบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานเนี่ยให้ลงมือทำซะ แล้วก็ตัดสินใจลงมือทำซะ เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมัน จะมีความมั่นคง เพราะมันได้ทั้งไพ่King of Pentacles แล้วก็ไพ่ Emperor นะคะ หมายถึงว่ามีความมั่นคงในเรื่องของการงานด้วยแล้วก็การเงินด้วย ไพ่มาบอกว่า ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าการที่งานที่คุณจะได้ทำเนี่ยที่มีโปรเจกต์หลายๆอย่างเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยนะคะยังไงแอนจะเปิดไพ่ Oracle แนะนำให้เพิ่มเติมในเรื่องของการที่เป็นสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ สักครู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของไพ่ Oracle นะคะ ว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรนะคะ เริ่มต้นที่ Mermaid นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ โอเคค่ะ ได้มาแล้ว1ใบนะคะ ยังไงแอนเปิดไพ่ให้ครบก่อนแล้วแอนจะแปลให้ทีเดียวนะคะ แล้วก็อันที่2จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักเป็น Romance Angel นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไพ่ใบที่3จะโทษทีค่ะ ไพ่เด็กที่3จะเป็นไพ่ที่เรียกว่า Spiritual นะคะ Spiritual ขอ1ใบค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะ Mermaid แนะนำค่ะ Empowerment ค่ะ You are more powerful than you realize. It's safe for you to be powerful. อย่างที่แอนบอกค่ะ ไพ่ Radiant นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ tarot บอกว่าคุณเป็น magician ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถรอบตัวแล้วก็รอบด้าน คุณมี skill มากมายเลยนะคะ คุณสามารถที่จะดีลกับทุกๆอย่างได้ เพราะมันเป็นเหมือนกับคนที่เป็น magician ที่สามารถ มี skill ต่างๆ มากมาย สามารถเนรมิตสิ่งต่างๆ ได้มากมาย ไพ่ของ Mermaid ก็ออกมายืนยันค่ะ ว่าคุณมี powerful แสดงว่าคุณมี พลังอำนาจมากพอนะคะ มากมากมากเกินกว่าที่คุณจะ มากเกินกว่าที่คุณจะ realize ได้หรือว่าเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็มันปลอดภัยค่ะ ที่คุณจะเป็นคนที่มีพลังอำนาจนี้นะคะ แล้วก็ไพ่ในเรื่องของความรักเขียนว่า getting to know each other ค่ะ As you reveal your inner child, as you reveal innermost selves to each other, you bond deepen, you bond deepens นะคะ หมายถึงว่ามันจะมีใครบางคนค่ะ ที่มาเรียนรู้ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่3เนี่ยเขียนว่า respect yourself ค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอ เพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ หมายถึงว่าไพ่มาบอกว่าให้เคารพตัวคุณเองค่ะ ให้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็มั่นใจได้ว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าหรือมี value อยู่ในตัวเอง มีคุณค่าอยู่ในตัวเองนะคะ ให้เคารพการที่เป็นตัวของคุณเองนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราสามารถรักตัวเองได้ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองได้ แล้วก็เคารพในตัวเราเอง เราจะดึงดูดพลังงานดีๆ หรือว่าสิ่งดีๆที่เป็นเรียกว่าความรักเข้ามาในชีวิตเรานะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือสิ่งทั้งหมดที่ไพ่Oracle ต้องการจะแนะนำสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ